ที่ไปไปไปนาฬิกานี่แหละ
แต่ก็ไม่กวาดมันไม่
นั่นแท้แท้แท้นาฬิกานะห้องกันมันติดกันนี่กูก็ไปชะเง้อมองแต่เห็นมันกวาดกิ๊กกิ๊กกิ๊กทำเป็นนั่นนี่ หนู อย่าซื้อไปกวาดที่ไหนตามแถวตรงนี้ยายสี่สิบห้าบาท เออจับไปจับของเขามันหนาดีอะลูกเดี๋ยวจะซื้อ ยายมาพวกนี้ใหม่หมด
มันหนาเดียลูกสงสัยจะถูกใจราคาไม้กวาด
มันว่าไงไง ทีนี้ก็อายุเท่าไหร่เขาแล้วเนี่ย
หนักเขาแล้วไง
เออก็บอกว่ายายมาพรุ่งนี้ก็ได้ยายมาหาซื้องี้
เขาไม่กวาดด้วย
มันเลยมันเข้าท่านี้นะมันป้วน
อุปกรณ์ทำงานประจำตัวไง ก็จะต้องเลือกดีๆหน่อย
เออมันว่างี้ มันว่างี้ เลยเห็นทำคล่องแคล่วเนี่ยโอ้ไม่กวาดแค่หนูขัดไม่ได้หรอก พูดตรงก็ยายโตมาโตอย่างเงี้ย
เจอคนขยันถูกใจด้วย
<laughs> ถูกใจ
อ๋อ
กันใหญ่เลย
ถูกใจ
เหรอเหรอเหรอ ดีดีมากคนที่จับไปกวาดเนี่ยโอ้สุดยอดเขาว่า
ได้ถามไหมร้านเขาอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยไปตรงเนี้ยยายมีมีทุกอันเลยสี่สิบห้าบาทมันจะหนาดี บ้างเนี่ย พอซื้อตามบ้านเรามัน สี่สิบบาทมันกวาดไปหลุดไปลูกก็บอกกันเนาะ มันไม่ค่อยทน แต่ยายเนี่ยส่วนมาก ซื้อมาแล้วจะเอากระไตตัดให้มันมนยายก็ยังหนูก็อย่างนั้นแหละ ว่าไงแกมันอายุเท่าไหร่ก่อนแล้วเนี่ยหกสิบห้าแล้วนั่นเสร็จหรือยังยาย ยังไงลูกสาวก็ยืนตรงนั้นน่ะ นั่นร้านลูกชายนั่นน่ะว่าไงแกวะอ๋อเหรอ
ผมแล้วก็กระต่ายทองอ่ะ
เป็นภาพที่ประทับใจแม่มาก
เพชรใจเพชรแต่หลานเหลนแล้ว
เจอคนบ้านเดียวกันแล้ว
แต่มันเป็นแบบเออพัชรีพี่ป้าพัชรีรู้
อ๋อ พัช ดูสิคะคุณแม่เย็บผ้าเองนะคะเขาบอกว่าสายตาเขายังพอเย็บได้
ตาหวาน เอาจะใส่ดีนะ เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
เย็บได้นิดหน่อยนะคะ
เอ๊ะ
ลองดูสิคะนะเขาบอกว่าจะทำเองจะทำเองเดี๋ยวจะลองทำดูจะฝึก
เจ๋งก็ไม่ค่อย ครับมันก็ว่ามึงนี่ไม่เป็นอันใช่ไหม
จะทำให้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ด้วย คุณแม่บอกนะคะ
แต่ของเรานี่
ลองให้แกมีความสุขแล้วก็ทำนะคะ
พูดเก่งเกินซีเอ็นอะไรเงี้ยอ๋อ
แกจะได้ ดีใจ
มันเคยว่ากูว่าจริง ซีเอ็น ซีเอ็น ซีเอ็นของมัน
เห็นดีหรือตาน่ะ
อ่ามันก็พอไปได้ ถ้าตากูไม่ไม่ไม่นั่นกูจะไป หน้าใครหล่อไม่หล่อ
อันนี้เป็นน้องเขยนะคะ น้องเขยแม่ใส่รถวินแชร์ให้แม่นะคะ ดูสิคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่น้องเขยนะคะ แม่ยิ้มอย่างเดียว โปรยเสน่ห์ยิ้มอย่างเดียว แม่ก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ มางานกฐินในครั้งนี้นะคะ ดูสิคะเนี่ย
นาคราชราหูแล้วก็
อ๋อ
บริการถึงที่จนถึงรถ สมบูรณ์แบบเลยจ้า